เห็นชอบวิ่งนะ
ทุกคน เห็น
ไม่วิ่งให้เข็ด
เขาลงเสาเข็มแล้วคน ทุกคนจะเห็นวิวแถวนี้ตลอดนะต่อไป ก็ต้องออกกำลังกายบ่อยๆไม่งั้นเราจะไม่ไหว
เอานี่ที่ไหนเนี่ย มาที่ไหนเนี่ยมีชื่อด้วย
พี่จุ๋มสู้ชีวิต
ใช่เขามีไอ้นี่เป็นช่องอยู่ไปดูได้
เขานอนอยู่ข้างในนู่นเขาไม่เห็นหรอก เขานอนอยู่ในข้างในนี้เหรอ โอ้มันอยู่ในคนละมุม โอ้ย
ไม่นู่นเขานอนนู่นกัน
อืม เขาไม่เห็นคุณบุ๋ม
เดี๋ยวพาเป็นทางละ
อันนี้คือทางเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาเป็นเสาสองฝั่ง
แพ็คของสบายเลยทีนี้
ของทำไมใหญ่โต
สู้ๆมืดมากใช่ครับเพราะว่า ระวังงูไม่ได้เข้าไปค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ที่นี่แบบนี้ ที่จริงที่นี่น่าออกกำลังกายนะทุกคน เพราะมันไม่มีรถเลย สีรองเท้าสดใสมากค่ะ ใช่ค่ะ พี่จุ๋ม เก่งนะวิ่งตามทันไม่ทันค่ะ พี่วิ่งไม่ทันค่ะ พี่จุ๋มระวังน้ำ อ๋อ วิ่งที่ไหนคะ ในหมู่บ้านค่ะ ในหมู่บ้าน บ้านพี่คุณพี่ตรงนี้ ยังไง โอ้ปลาอุ้ยถ้าเขาไม่ห้ามนะพี่มานั่งตกเบ็ดตรงนี้นะจะบอกว่าปลาซิวปลาสร้อยเยอะมากในเนี้ย เนี่ย มันเป็นคลอง ไลนานยังไม่นานครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสุด